ไปไปไปเดี๋ยวไปไป ไปไป ไปทางไหนอะไป
แบบกางเกง นั่งง่ายสบายเบาๆ ลีทหาร
150
150 บาทมีสองชั้นอย่างดี มักบอ <laughs> ชื่อรถมันทน10 ปีกับผม มีได้จ้าอันนี้สองตัว150 บาท
ดูนี่น้อยเด่น
250 บาท
ได้
เพิ่งจะเอานี่เอาไป เอาไปนอน
จะมารวยมากเลย
โอ้ยบ่ได้เอาแต่140ไป ไอ้ตา
รวยเศร้าไป
โอ้มันบ่ได้ มันน่าลอยกว่านะ
อนุยุ
เดี๋ยวจะมาโรยเซ่ เอาไปใส่เชือกตัวเอง เชือกก็มีขายอยู่
เชือก
ยาเข้าแบบนี้แหละครับ มีเชือก
ขายเปแล้วแถมเชือก
เชือกต้องเปลนั่นแหละ
เอาสีใดล่ะ โยคิวนี่บ่
มาที่อันนี้
หาซึกมาโรยกาวซึก
กับโรยห้าเท่า
บ่แม่นจ้ะขาดทุน อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมน่ะ
ครับ
มันเดินน้อยแล้วอายุนะ
นั่นแหละ70เท่าไหร่
6แล้วครับ
โอ้เป็นพี่ผมปีหนึ่ง
มันเป็นไร
ผม75
พี่เลยก็ลดให้อีกเนาะ
ลดแล้ว10 บาท
ถ้ามันพอคงไหน เจี๊ยบ เรื่องนี้ก็แต่ คุณพ่อ แก้ เจี๊ยบ จ้าเลือกดูแล้ว ถ้าชอบใจก็เอาแหละเลือกดูก่อน
นี่ค่ะ
พูดเขาเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรดิ
ผ้าหมักโคลนเนาะ
ได้ค่ะหมักโคลน
เจอ๋อผ้าหมักโคลนเหรอคะเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะจะนิ่มแบบนี้เลยนิ่มและเย็นใช่ค่ะ จะนิ่มแล้วก็จะเย็น เป็นของกลุ่มของพื้นที่ที่นี่เลย ใช่ <laughs> นิ่ม
อ๋อใช่
ถ้าเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ
ผ้าอันนี้คือผ้าอะไรผ้าฝ้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะ หมักโคลนแล้วผ้าจะนิ่มและเย็น
อ๋อเหรอ
ค่ะมีหลายแต่จะเอาผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ไปตัดเป็นผ้าถุง
หมักโคลนนี่ก็คือเหมือนในหนังที่เขาทำมาเอาโคลนจากบาลายเนี่ยเหรอ
ตัดเป็นเสื้อ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มันต้องเป็นโคลนจากบาลายอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้แบบนี้เนี่ยค่ะ คนทำ
อ้าวเหรอ
มันจะมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงให้ดูเลยนะคะ
นี่น้องพลอย
เนี่ยอันนี้เป็นแบบชุดนะคะ
น้องพลอยนี่ชุดเท่าไหร่คะแบบ
นี่ค่ะไอ้แบบเนี้ยค่ะ ป้าของ นี่เท่าไหร่คะ
200
200ค่ะ มีหลายสีเลยค่ะ ผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ตามเยอะไงบอก
หมักโคลนแล้วเราก็
ก็ไม่ช่วย
คือเอาได้ใช่ไหมเอาที่ได้ใช่ไหมคะเอาโยโย่เอาแทนมาได้ไหม
คนออกแบบ
เออ
ได้บอ
ไอ ได้บ้านเฮานะเป็นฝ่ายเป็นได้
นี่ค่ะ
ที่เอา
สีนี้ก็สวย
จ้ะ
จากสาวหลอกบอกว่าแม่น
บอค่ะไออันนี้มันเป็นผ้าฝ้าย
อ๋อ ข้าวฝ้าย
ถ้าจากสาวหลองมันจะเป็นไหมเนาะ
ไหมอ๋อ
จ้าไหมก็มีนะค่ะข้างใน
อ๋อ ก็มีมาจากสุรินทร์
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็คือเอาไหมไปหมักโคลนก่อน
อันนี้เอาได้ไปหมักโคลนก่อน
บ่แม่น เอาได้ไปหมักโคลนแล้วก็เอามาทอ
แล้วก็มาห่อค่ะ
อ๋อทอเอง
ค่ะที่อยู่บ้านเฮานี่มันก็จะมีกลุ่มมีหมู่พวก
ดีเนาะบุรีรัมย์มีผู้ซอยหาสุรินทร์บ่มีเนาะ
ค่ะ เรายังไปดูกระโปรง
บ่มีร้านค้าบ่มี
จ้า
รับขายนี่
ค่ะ
เอาโตละ200ตินี่
แม่นค่ะบ่ต้องไปตัดยากเพราะว่า
เนาะ
ม
จ้างเขาตัดตัวหนึ่งก็หลายบาท
ี หลายทรงนะคะ หลายแบบเป็นกางเกงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระโปรง
จ้างเขาตัดตัวหนึ่งก็หลายบาทเอาแบบนี้ไปใส่เลย
แม่นอยู่ เนาะ
ในกางเกง
สบาย
ขายถูกตัวนี้200นี่
นี่เป็นกางเกงผู้ชายผู้หญิงที่ใส่ได้
อันนี้มันจะยืดหยุ่น
มีกางเกงเด็กกางเกงผู้ใหญ่แล้วแต่
กางเกงเท่าใดเนี่ยกางเกงก็200ติบ่
กางเกง180 เนาะ
อ๋อกางเกง180
เป็นชุด เป็นเสื้อตัวเดียวอย่างเงี้ยก็มีค่ะ อยู่ที่
ข้างใน
จะตัดยัง
ข้างในคะ เสื้อตัวเดียว
เอาผู้ใดออกแบบให้เฮ็ดอันนี้จังซี่นี่
อ๋อแล้วแต่ข้าวสิตัดเนาะ
เนี่ยค่ะอย่างนี้กระโปรงเป็นกระโปรง
เนาะ เก่งอะ <laughs> ออกแบบ
เสื้อก็มีเด้อค่ะ
ออกเก่งอ่ะออกแบบได้หลายนี่น้องพลอยสวย
อันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ไม้
ผ้าถุงอันเย็บดีแล้วเท่าใดนี่
350
อ๋อ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเป็น
อุ๊ย ไหมอีหลีบ่นี่
อันไหมเทียม
อันนี้ไม่ใช่ไหมค่ะมาเดี๋ยวหนูเทียบกับแดดให้เวลาเดินแดดแล้วแม่จะเห็นว่า
อ๋อไหมเทียม
อันเนี้ยอันนี้มัน
มันสด
อันเขียวก็จังไหมแท้เนาะเทียม
ที่เราเขียนเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าถ้าอยู่ในร่มมันดูไม่สวยแต่พอออกแดดแล้วมันดูสวยค่ะ
โอ้คิว ก็นึกว่าไหม อ๋อ
ถ้าคนดูไม่ออกก็จะว่า
มันจะออกสีใสๆเลย
ค่ะ คันบ่แม่นอันผู้เฮ็ดอันอีหลี
เออ
แม่ถ้าผู้บ่เคยเฮ็ดไหม
ก็นึกว่า
ตัวไหน
ฮะ อ๋อเสื้อนี่ตัวละ180แม่เยอะไอ้นี่โยบันมวยไอ้โยบันมวย
ค่ะเขียวสวยอ่ะเนี่ย
ลูกหลานซื้อให้ยาย
ให้ดู ไหม ยังไงก็สวยเห็นไหมคะเขียวยังไงก็สวยเนี่ย
เอามานี่ไม่
เอาเขียวนะคะเอาตัวนี้ได้
ยายจะเอาละมั้งอันนี้นะยายเอาไหม
ยายเอาไหมยายเอาสีเขียวไหมคะ
ยายแก่แล้วไม่กล้าใส่จ้าไม่กล้าใส่ผมงอกแล้ว
เอาตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะจะมีตัวนิ่มสีเนี่ยค่ะระบายมันจะชอบ ตัวนี้ค่ะระบายจะตัดสวยอ่ะแต่หนู ระบายสองตัวนะ ระบายแดง
ได้เบิร์ดแล้วแต่เข้า
นี่เนี่ย
ใช่มันเห็นระบาย
เนี่ย basic อันเนี้ย อันเนี้ยเป็น อันนี้มัน basic
สีมันจะไม่ฉูดฉาด
นี่คือเข้าไปในปราสาทได้ไหม
เอาฝากก็ได้เอาถือไปได้
ฝากไว้ก่อน
จ้า
ฝากไว้
กลัว
ไม่ลืมใช่ไหม
แต่หนูอย่าลืมนะยายขี้ลืม
อ๋อหนูจะลืม
นี่ดูดังต่อโมง
ไม่เดี๋ยวเอา
ใช้รถอยู่ไกลไหมลูก
นี่รถอยู่ตรงนี้เองค่ะ
ใส่รถดีกว่า มันถือเข้าไปได้อยู่แต่ยายกลัวหนูเกะกะไง เวลาหนูถ่ายรูปถ่าย
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
พ่อไปไว้ในรถก่อน
เดี๋ยวบาเตียบ
นี่รถนี่จะเยอะเกิน
เออ ตีโมตามเยอะเนี่ย
เนี่ยเตรเอง เรากันว่าเขากี่โมงกันเลย ก็ติดนะ